อะไร มองเห็นถึงประสบการณ์ของผู้เขียนแง่คิดคติเตือนใจ ต่างๆแล้วแต่เรา แต่ไม่ใช่เขียนว่าแง่คิดเฉยๆนะเป็นรูปแบบสำอาง เช่นเขียนว่าเป็นสาระสำคัญของวรรณกรรมที่ผู้เขียนต้องการสื่อสารในรูปแบบที่เป็นแง่คิดโดยที่เราก็อธิบายโดยที่เนื้อเรื่องอาจจะบ่งสื่อถึงการเห็นแก่ตัวของคนในสังคมอะไรก็ว่าไป ตัวอย่างเช่น ใช่ ใช่ค่ะตัวอย่างเช่นสามารถซ้ำกันได้นะ เพราะเรื่องเราสั้นเองไง นี่บานเดี๋ยวออกไปหน่อยวะ ต่อไปผ่านไหม กำลังให้ลงตัวสวยๆเรียน อยู่บาเริ่มเนี่ยแบบนี้แหละ ห้องก่อนก่อนพอทำครั้งแรกอ่ะมันจะมึนพอทำแล้วครั้งที่สองมันจะดีขึ้นหน่อย อ่ะดูนะคะไปที่บรรทัดที่3วิธีการนำเสนอแก่นเรื่องเห็นไหม บรรทัดที่3ของการสร้างแก่นเรื่องอ่ะ ลากมาเลยลูก เขียนว่าวิธีการนำเสนอแก่นเรื่อง โดย อ่ะแล้วให้นักเรียนเลือกมีอยู่2การบอกเล่าโดยตรงของผู้เล่าเรื่อง กับผ่านการกระทำของตัวละครฟังให้ดีนะ การบอกเล่าโดยตรงของผู้เล่าเรื่องมักจะไม่มีบทสนทนาอยู่ภายในเรื่อง เป็นการบรรยายเข้าใจไหม เช่นเราเขียนสวัสดีวันนี้เราได้เดินทางไปเจอกับคนชื่อขิง ซึ่งขิงกับข่าเป็นเพื่อนกันนี่เป็นการบรรยายแสดงว่าเลือกข้อหนึ่ง
สนทนาไง
การบอกเล่าโดยตรงของผู้เล่าเรื่อง สองการกระทำของอะไรนะของตัวละครไหม ผ่านการกระทำของตัวละครแสดงว่าบทสนทนาคุยกัน ดูไม่ยากนักเรียน เหมือนอันนี้ก็คือข้อหนึ่งการบอกเล่าโดยตรงของผู้เล่าเรื่องไม่มีบทสนทนาคุยกันเลย บทสนทนาจำไว้เวลาเขาคุยกันมันจะมีลูกน้ำแบบนี้ ในเรื่อง แม่จ๋าแม่อยู่ไหนแม่อยู่นี่จ้ะนั่นคือบทสนทนาเรื่องข้อสอง แต่มันมีสองกรณีอีกมีบางคนมีทั้งหนึ่งและสองเลยใส่ทั้งหนึ่งและสองใส่ตัวอย่างด้วย เช่น เช่นนะ วิธีการนำเสนอแก่นเรื่องมีวิธีการเสนอแก่นเรื่องโดย 1. การบอกเล่าโดยตรงของผู้เล่าเรื่องตัวอย่างเช่นตึ๊ด 2. วิธีการนำเสนอแก่นเรื่องมีโดย ผ่านการกระทำของตัวละครตัวอย่างเช่น แบบนั้นเลย ถ้ามีทั้งสอง ถ้ามีแค่อันหนึ่งก็ใส่แค่อันเดียว แต่อย่าให้โป๊ะมันจำได้ว่ามีสองหรือหนึ่ง เข้าใจไหม ผ่านไหมลูก ผ่านเนาะ ต่อไปการสร้างตัวละครเดี๋ยวค่อยมาถามอีกที การสร้างตัวละครให้ลากแต่ผลการวิเคราะห์พบว่า ผลการวิเคราะห์พบว่าผู้เขียนสร้างตัวละครไว้แบบเติมคำว่าแบบไปลูก เติมคำว่าแบบลงไป แล้วเลือกมาสามประเภท หนึ่งแบบสมจริงทำให้ผู้อ่านเข้าใจถึงธรรมชาติของตัวละครได้ง่าย สองแบบเหนือจริงประเภทว่าแมว แมวเป็นสัตว์ที่คุยไม่ได้แต่ในเรื่องของเราแมวพูดได้อะไรแบบเนี้ย อะไรที่พูดไม่ได้อะไรที่เช่นช้างนกกระต่ายหนอนอะไรแบบเนี้ยพูดได้ ให้เลือกข้อสองแบบเหนือจริงสามแบบบุคลาธิสถานก็คือตัวละครที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เช่นโต๊ะเก้าอี้คุยกัน บางคนก็มีเยอะใส่เยอะเลยลูก แล้วแต่ สมมุติว่าเลือกข้อหนึ่งเป็นแบบสมจริงคือมนุษย์คุยกันปกติใช่ไหมเราก็ใส่มา ตัวอย่างเช่น อย่าลืมตัวอย่างต้องมีทุกครั้ง เช่นผลการวิเคราะห์พบว่าผู้เขียนสร้างตัวละครไว้แบบตัวละครสมจริง สามารถทำให้ว่าเข้าใจธรรมชาติและพฤติกรรมของตัวละครได้ง่าย ตัวอย่างเช่น ใช่ แต่ถ้ามันมีแบบแมวด้วยก็ใส่ผลการวิเคราะห์เหมือนกัน แล้วก็ใส่แบบตัวละครแบบเหนือจริง จนจบแล้วก็ใส่ตัวอย่างเช่น ลงไป โอเค สุดท้ายแล้ว อุปนิสัยใจคอให้นักเรียนเติมเองค่ะนี้ หลังจากการสร้างตัวละคร อุปนิสัยใจคอเขียนหัวข้อว่าอุปนิสัยใจคอ ไม่ใช่
เนี่ยอุปกรณ์ใจคอ